พื้นที่ตำบลสารสนเทศประกอบด้วย 15 หมู่บ้าน มีครัวเรือนทั้งหมด 2,791 ครัวเรือน ประชากรรวมทั้งสิ้น 8,874 คน อาชีพหลัก ทำนา ทำสวน ทำไร่ ทำสวนยางพารา อาชีพเสริม มีการปลูกผัก ทำขนม ค้าขาย รายได้เฉลี่ยต่อคน 59,131 บาท 32 สตางค์ต่อคนต่อปี การดำเนินงานขับเคลื่อนสารสนเทศต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต 1. มีการปักหมุดขอบเขตของหมู่บ้าน 2. มีการเผยแพร่ผ่านช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook Line 3. มีการวิเคราะห์โปรแกรม CIA 4. มีการเรียงลำดับระดับปัญหาความรุนแรงทั้ง 5 ประเภท
ครับสวัสดีครับ ที่นี่ตำบลโคกม่วง ผมนายเจริญศักดิ์ชูสงฆ์กำนันตำบลโคกม่วง ซึ่งอีก ตำแหน่งหนึ่งก็คือประธาน สารสนเทศตำบลโคกม่วง การจัดทำข้อมูลต่างๆก็ได้รับการ สนับสนุนจาก พัฒนาชุมชน ที่รับผิดชอบโดยตรง ในเรื่องของการจัดทำแผนจัดทำข้อมูล ของตำบล ซึ่งมีการปรับปรุง ทุกปี แล้วก็ได้ ประชุมร่วมกัน โดยสรุปข้อมูลในแต่ละครั้งที่มีการทำแผน ตั้งแต่ระดับหมู่บ้านแล้วก็ก้าวสู่ระดับตำบล คือขั้นตอนการดำเนินการ เสร็จแล้วก็เราก็จะประยุกต์นำแผนทั้งหมดเนี่ยมา ปรับปรุงประยุกต์ใช้ให้เป็นปัจจุบัน ตลอดสำหรับในการดำเนินการสำหรับช่องทางของการทำกิจกรรม ทุกกิจกรรมของตำบลโคกม่วงไม่ว่าในเรื่องของก็จะเน้นหนักในเรื่องของ คุณภาพชีวิต ของพี่น้อง ประชาชนในพื้นที่ตำบลโคกม่วงของเรา เพื่อให้ ทุกคน มีชีวิตที่การใช้ชีวิตที่อยู่กันอย่างมีความสุข ไม่ว่าในส่วนของการประกอบอาชีพในส่วนของคุณภาพชีวิต ด้านอื่นๆทั้งหมดนี้ก็เป็นบริบทของ ตำบลโคกม่วงโดยทั่วไปโดยภาพรวม แล้วก็ช่องทางที่ใช้ก็จะเป็นช่องทางในการประชาสัมพันธ์เราก็ใช้ช่องทางทาง ต่างๆระบบอินเทอร์เน็ตนะครับมีการขายของก็นำเข้าสู่ระบบอินเทอร์เน็ตสินค้าที่มีสินค้าเกษตรบ้านเราเนี่ย นะครับก็มีในส่วนของสื่อก็แต่ละพื้นที่ในหมู่บ้านเนี่ยในการแชร์ข้อมูลซึ่งกันและกัน เราก็จะมีไลน์ของกลุ่มครับไลน์ของกลุ่มหมู่บ้านนะครับได้มีไลน์ของกลุ่มหมู่บ้านไลน์ของกลุ่มตำบล แล้วก็ไลน์เครือข่ายของกลุ่มองค์กรต่างๆ อันนี้ก็คือช่องทางในการใช้เป็นสื่อในการประชาสัมพันธ์ นะครับในเรื่องของการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เนี่ย ทางตำบลของเราก็ เน้น โดยใช้ทุกช่องทางที่ว่านี่แหละให้เป็นประโยชน์โดย ได้ให้ผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้าน ร่วมกับอสม.อาสาสมัครสาธารณสุขในพื้นที่ นะครับร่วมกับสาธารณสุขร่วมกับทางเทศบาลทุกหน่วยองค์กรภาคีองค์กรในตำบลที่เรามีเนี่ยประชุมหาข้อสรุปร่วมกันแล้วก็ เข้มงวดในเรื่องของการใช้มาตรการต่างๆเพื่อไม่ให้ โรคระบาด ที่ว่าเนี่ยเข้ามายังพี่น้องในพื้นที่
ตำบลโคกม่วงมีการจัดทำแผนบูรณาการร่วมกับภาคีเครือข่าย ไม่ว่าจะเป็นรัฐ ท้องถิ่น เอกชน เพื่อการขับเคลื่อนแผนตามที่กำหนดจากการวิเคราะห์ชุมชน มีการแสวงหางบประมาณจากภาคีเครือข่าย เพื่อให้เกิดการพัฒนาคุณภาพชีวิตในระดับตำบล โดยเรียงลำดับความสำคัญจากปัญหาที่พบ จัดทำโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน เช่น ส่งเสริมการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร เกษตรอินทรีย์ ส่งเสริมเกษตรผสมผสาน แหล่งท่องเที่ยวในชุมชน เป็นต้น